ท้าวจตุโลกบาลคือใคร วันนี้เราจะพาย้อนไปดูประวัติท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีชื่ออะไรบ้าง และดูแลทิศอะไรพร้อมไหว้บูชาแบบที่ถูกต้อง ท้าวจตุโลกบาลคือใครสำหรับคนที่เป็นสายมูแต่ยังไม่รู้ว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีชื่ออะไรบ้าง ดูแลทิศอะไรวันนี้เราหาคำตอบมาให้คุณแล้วค่ะ พร้อมวิธีไหว้บูชาแบบที่ถูกต้องอีกด้วย ประวัติท้าวจตุโลกบาล ก่อนอื่นเลยต้องรู้ก่อนว่าโลกบาลคือหัวหน้าเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช และมีหน้าที่รักษาโลกในทิศทั้งสี่หรือเรียกว่าท้าวจตุโลกบาลนั่นเอง และประกอบไปด้วยท้าวเวทัตรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณมีสี่องค์ที่ปกครองในแต่ละทิศ คอยสอดส่องดูแลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมทั้งดูแลบริวารในอำนาจตนจะมีลักษณะแยกออกไปดังนี้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีชื่ออะไรบ้างดูแลทิศอะไร 1. ท้าวเวทัตรส ท้าวเวทัตรสประจำทางทิศตะวันออก ทำหน้าที่ปกครองคนทันมีลักษณะอย่างเทพบุตรรูปร่างงดงาม บรรเลงพิณสามสายเขียนแต่งลายพันพฤกษา สวมศิราภรณ์ทรงมงกุฎยอดน้ำเต้า สวมเสื้อกั๊กประดับกุณฑล และสร้อยพระสอสวมสังวาลพาหุรัตกำไลข้อมือข้อเท้า นุ่งผ้าลายดอกพื้นเขียวสนับเพลาลายดอกพื้นสีชมพูอ่อน 2. ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกประจำทางทิศใต้ปกครองกุมภัณฑ์ มีลักษณะใบหน้าแบบยักษ์หน้ามนุษย์ มีกายขาบ หรือน้ำเงินอมเขียวมือถือหอกเป็นอาวุธสวมศิราภรณ์ทรงมงกุฎยอดกระหนกประดับกุณฑล สวมกรองสอ สวมสังวาลพาหุรัตกำไลข้อมือข้อเท้านุ่งผ้าลายดอกพื้นแดงสนับเพลาลายสีเขียวสีทอง 3. ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์ประจำทางทิศตะวันตกปกครองนาคมีกายสีเนื้ออ่อนออกขาวมีธนูเป็นอาวุธ สวมศิราภรณ์ทรงมงกุฎยอดรูปพญานาคสามเศียร สวมสังวาลและภารัดรูปพญานาค มีธนูเป็นอาวุธสวมกรองสอสวมเกราะเสื้อแขนสั้นสีเขียว แต่งกระหนกปลายแขนเสื้อแทนพาหุรัตนุ่งผ้าลายดอกพื้นน้ำเงิน กำไลข้อมือข้อเท้าเป็นเครื่องตกแต่ง สนับเพลาลายสีเขียวสีทอง 4. ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณประจำทางทิศเหนือปกครองยักษ์มีลักษณะแบบยักษ์มีกายสีทองหรือสีเขียว มือขวาถือกระบองเป็นอาวุธมือซ้ายแสดงท่ามุทราสวมศิราภรณ์ทรงมงกุฎยอดน้ำเต้า สวมกรองสอ สวมเกราะเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินขาบเข้ม แต่งกระหนกปลายแขนเสื้อแทนภารัดนุ่งผ้าลายดอกพื้นเขียว กำไลข้อมือข้อเท้าเป็นเครื่องตกแต่งสนับเพลาลายดอกพื้นสีส้มอ่อน และนี่คือความเชื่อเกี่ยวกับท้าวจตุโลกบาลในทางคติพุทธ และยังมีคติความเชื่อจีนอีกว่า ท้าวจตุโลกบาลเป็นเทพแห่งสวรรค์ผู้ที่คอยคุ้มครองโลกทั้งสี่ทิศโดยจะเรียกว่าสี่เทียนใต้ไอวง แต่จะมีรูปลักษณ์แตกต่างจากจตุโลกบาลในคติพุทธ คือท้าวเวทัตรสจะมีเครื่องทรงแบบขุนพลจีนโบราณ รูปกายสีแดงมือถือพิน ส่วนท้าววิรุณจะมีรูปกายสีขาวถือร่มท้าววิรูปักษ์มีรูปกายสีดำ ถือกระบี่และงูขณะที่ท้าวเวสสุวรรณมีรูปกายสีเขียวถือเจดีย์ไว้ในมือข้างหนึ่ง